สวัสดีครับผมสมทวยคงควรคอยจากแผนกสินเชื่อใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ช่าง อยู่ธนาคารใครจะส่งเคราะห์
เออชื่อ เรียกได้ว่า เอาเลยนะ
เอาเลยสิเออ
เออ วันนี้ก็เราสองคนก็อยากจะมาชมบ้านสักหลังมาประเมิน
บ้าน ประเมินบ้านบนเนื้อที่ เก้าสิบเก้าตารางวา
ราคาประเมิน วาระ สามหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหมครับผม
สามหมื่นห้า ใช่จากกองกระสาบเลยนะใช่เปล่า
อืม อืม กลุ่มธนารักษ์
กรมธนารักษ์เหรอ
เป็นกองกระสาบไปจากไหนอันนี้คือของจริงนะอัน
ของจริงเออ
<laughs> นี้คือของจริงประเมิน สามหมื่นห้าพัน นะต่อวาก็ไร่ละสิบสี่ล้าน
ต่อตารางวาอ่า โอ้โห
นะครับผม
อ่า
อ่าความพิเศษของแปลงนี้ยังไม่จบนะครับผมนะอ่ามีอ่างจากุชิใช่ไหม
อ่างของคิดสระน้ำ
อ่าสระน้ำมาแหละ
เออ
แล้วก็บ้านเนี่ยสองหลัง
สองหลัง
คือหลังแรกคือโคตรคลาสสิก
อ่า
คือเป็นบ้านหลังคลาสสิกด้วย
คลาสสิก
แล้วมีแอร์ด้วย
อ่า
เออหลังที่สองก็ด้านหลัง เนี่ยเนี่ยอยู่ด้านหลัง
อ่า สามห้องนอนนะ
สามห้องนอนสองห้องน้ำ
สองสองน้ำ
หนึ่งครัวหนึ่งโถง
ใช่
นะจ๊ะนะจ๊ะ
อ่า
แล้วก็นี่พิเศษที่สองคือทำเล
โอ้ทำเลย
นอกจากจะเป็นซอยตันแล้วเฮ้ย
<laughs>
ซอยตันนะนะข้างขวาเป็นซอยหมู่บ้านแล้วนี่ออกไปทางนี้นี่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 
อ่า ไปลาดพร้าว
ลาดพร้าวซอยลาดพร้าวเออถนนลาดพร้าว
ถนนลาดพร้าว
เพราะว่าที่นี่อยู่ที่ลาดพร้าวแปดเจ็ดแยกสิบ
แยกสิบใช่
เออใกล้ๆกับลาดพร้าวร้อยหนึ่งนั่นแหละ
เออ
เนาะออกไปทางนี้โลเดียวก็ถึง ถนนลาดพร้าวเลย
ถนนลาดพร้าวแล้วก็มีสถานีอะไรนะ
เอ่อ เอ บี เอส จี พี เอส
G จี พี เอส
เอ่อ บี ที เอส
บี ที เอส เหรอ
เอาเอาจะเอาฮาไปถึงไหนออกไปหนึ่งโลถนนลาดพร้าวเดินไปอีกสี่ร้อยเมตร
มันเข้าไม่
บี ที เอส ลาดพร้าวแปดสาม
แปดสาม
เจอ
อ่า
เนี่ยก็คือบ้านหลังนี้เลขที่สามสองหกทับสี่
ทับสี่
นะจ๊ะ
อืม
ขอบเขตบ้านก็ตามนี้เลยจ้ะ
นี่เลย หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสิบห้าเมตรอะเอา
นู่นเลยไปถึงเสานู้นเลย
เออ
นะไปถึงเสานู้นนะ
ใช่
อ่าแล้วก็ลึกลึกลงไปลึกลงไปด้านหลัง
ยี่สิบยี่สิบกว่าเมตร
ยี่สิบกว่าเมตรยี่สิบห้าเมตรได้ไหม
เออประมาณนั้น
อ่าก็สรุปแล้วกันบ้านสองหลังสระหนึ่งสระ
สระหนึ่งสระ
นะจ๊ะนะ
อ่า
ราคาประเมินก็อย่างที่บอก สามหมื่นห้าพัน อันนี้มันร้อยวามันก็คือตกเฉพาะที่ดินนะ
เออ
เฉพาะที่ดินตกสามล้านกว่า
ใช่
อันนี้คือประเมินนะประเมินของของกรมธนารักษ์นะ
หลักประเมิน ใช่
ราคาตลาดไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ <laughs> เออ
เออราคาตลาดไม่ใช่นะครับ เนี่ยภายในพื้นที่ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ระแวกประมาณนี้ส่วนช่องทางการติดต่อถ้ามันไม่ขึ้นอยู่บนหัวก็ไปอ่านเอาในคอมเมนต์ละกัน
อ่า คอมเมนต์ก็ได้
ติดต่อกับพี่เจ้าของโดยตรงได้เลยนะจ๊ะ
อ่า
สำหรับวันนี้สมทวยกับระทวยต้องไปแล้วนะ
คง <laughs> เริ่มจะระทมแล้ว <laughs> ร้อน
ไปเถอะ
เอออากาศประเทศไทยเนาะ